พอแล้ว
สวัสดีค่ะ ชินเจ้า มา กินก๋วยเตี๋ยว ที่เวียดนามนะจ๊ะที่ดานัง เราสั่งอะไรไปนะ เราสั่งปัญชานาหอย เราสั่งตัวนี้ไป มาชิมดูนะว่ามันเป็นยังไง ฉันก็ไม่รู้กินยังไง มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เห็นในรูปนึกว่าแต่ข้าว เส้นก๋วยเตี๋ยว เอ้ยเขาเรียกอะไรนะแม่ เส้นขนมจีน ขนม ว้าว thank you กำอึนโอ้ยดูผู้สาวสวยๆถ่ายรูปถ่ายรูปนี่อ่ะกินก่อนเส้นขนมจีน อืม น้ำซุปหวานมาก เหมือนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรนะ น้ำจิ้มแหนมเนือง แล้วเขาเอาน้ำซุปเทใส่ รสชาติประมาณนั้นเธอ อร่อยอยู่ อืม อร่อย อร่อย ได้เนื้อชิ้นใหญ่ด้วย ดูดู อืม เนื้อเขาก็อร่อยแบบแบบดูของคุณแม่ ร้อนมากเลย อ่ะดูดู เห็นไหม
เห็น
เฝอเนื้อ เครื่องเคียงก็จะมีผัก มีมะนาวมาด้วยนี่ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ถั่วงอก ถั่วงอกลวก ขโมยชิมเฝอของคุณแม่ ก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีๆเนี่ยแหละเธอ มาชิมเส้นหน่อย เรากินที่ไหนเหรอ เรามากินที่ดาวทาวน์ดานังค่ะ อยู่ไม่ไกลจากสะพาน สะพานมังกรอ่ะนะ ร้อน อืม เส้นเขานุ่มมากเลย อืม อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก เขาเรียกเฝอ อร่อย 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 บ๊ายบาย